สวัสดีครับ 42 กะลาดวันนี้มี SUV แนะนำ1คัน หากท่านต้องการรถครอบครัวเครื่องเบนซินเอาไปติดแก๊สประหยัดประหยัด จัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆ แนะนำคันนี้ครับ Fortuner 2.7V VVT-i เกียร์ออโต้ขับ 2 ตัวนี้เป็นปี 2012 นะครับหน้าแชมป์แล้ว ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ปรับระดับไฟหน้าได้ กระจังหน้าโครเมียมแชมป์นะฮะ ล้อเป็นล้อ M1 SR ยางดีสโตน ดอกยังเหลือ มันบานเลยนะฮะ นี่ ดอกยางเหลือบานเลย บอดี้รถสวยครับ ตามแบบฉบับของ 42 กะลาด หากพบเจอรถชนหนักยินดี คืนเงินเต็มจำนวน 100% นะครับ ไม่มีข้อ กังขาใดๆ มีตัวนี้นะครับ มีกล้อง 2 อัน เป็นกล้องหลังแล้วก็ กล้องถอยหลัง แล้วก็กล้องหลังจากกล้อง หน้ารถนะฮะ สีสันโอเคยังพอสวยงามนะครับ ใช้ได้อยู่รุ่น V มีตกแต่งเล็กน้อย ให้ดูรถรอบคันก่อนนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย สภาพซื้อไปเติมน้ำมันใช้ได้เลยนะครับ คันนี้เป็นรถน้ำมันนะครับ ไม่ใช่รถแก๊ส เครื่องไม่ช้ำ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายในคันนี้ก็เป็นภายใน ลายไม้นะฮะ เจ้าของเก่าตกแต่งมา แผงประตูดูสวยอยู่นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับ พนักพิง ปรับ หน้าหลัง เดินหน้าถอยหลังนะครับ คอนโซลกลางเป็นลายไม้นะครับ มีตัว safety ที่เป็น safety ของเกียร์นะฮะ หากไปจอดที่เปลี่ยวๆก็กดปึ๊บ แล้วล็อกเกียร์ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา มาดูรถกันคร่าวๆ ไมล์อยู่ที่ประมาณ 152,000 โลนะครับ คันนี้เป็นจอ DVD มีบลูทูธ มี USB AUX นะครับ อันนี้เป็นแอร์หลัง แอร์หลัง แอร์ราวใช้ได้ แล้วก็กล้องนะครับ มีกล้อง เดี๋ยวหนึ่งนะ มีกล้องนี้นะครับ แถมให้ไปกับรถเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกัน ไปดูแถว 2 ดีกว่า พอแถว 2เบาะแถว 2 สวยนะครับ นี่ สวยเลย เป็นเบาะสีครีมนะครับ สวยๆ ไม่มีรอยขาดนะครับ แถว3อ่ะพรีเซนเตอร์โยกก่อน ลืมไปมีพรีเซนเตอร์ โยกแถว3โอเค อันนี้คือเบาะแถว3นะครับเบาะแถว3สวยไม่มีรอยขาดเลยนะฮะ แอร์เป็นแอร์ราวบนเดี๋ยวนี่เป็นแอร์ราวบนนะครับ อันนี้แอร์ราวบน เป็นรุ่นใหม่ เดี๋ยวไปดูเบาะตอน3กัน เปิดฝาท้ายเลยครับพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์พร้อมเลยอันนี้เบาะตอน3นะครับ นี่ ยังดูสวยเบาะไม่มีรอยขาด กระบวนแอร์ราวนะครับเดี๋ยวพรีเซนเตอร์ลองพับเบาะให้ดูหน่อย2อันเลย อันนี้เบาะพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับหลายๆคนก็รู้แล้วสำหรับ Fortuner ซ้ายมือขวามือก่อน พนักพิง นั่นแหละแล้วก็ดึง โอเคขึ้นบนแล้วก็เกี่ยวครับ เกี่ยวบนราวหลังคา มันจะเกี่ยวยากนิดนึง จับให้ <laughs> พรีเซนเตอร์ไม่ค่อยถนัดนะฮะ
ไปถึงเดี๋ยว โอเค
นี่นะครับ ข้างนี้ก็พับเหมือนกันนะครับ นี่ พับเบาะอเนกประสงค์เพื่อเพิ่มพื้นที่ได้นะครับสำหรับ Fortuner นี่ สวยๆเลยนะฮะ รถนะครับนี่ ฝาหน้า โอ้สวยๆนี่ รถไม่มีชนหนักเลยนะครับ ถือว่าสภาพรถยังดีเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่อง 2007 VVTi คันนี้มันไม่ได้ติดแก๊สนะฮะ เป็นน้ำมันล้วนอยู่ซื้อไปติดแก๊สก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ รถเป็นเกียร์ออโต้ขับ 2 เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูกันว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างสตาร์ทเลย นะฮะเสียงเครื่องยังดีอยู่นะครับ รถทาง 42 กะลาทางเราก็เช็คสภาพรถก่อนนำเข้ามาหากพบเจอรถชนหนักดีคืนเงิน 100% คันนี้ Fortuner 2.7V ปี 2012 ขอตั้งราคาอยู่ที่ 370,000 บาท หากเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เกินราคารถนะครับ ประมาณ 400,000 กว่าบาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 086-624-5942 ดูรถได้ที่มีนบุรีคูขวาลาดอุทิศ 24 นะครับ